สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้จตุจักรกันนะ วันนี้เรามาวันอังคารเลยนะครับ วันแรกของสัปดาห์นะครับ วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่ สอง หลังจากเปิดประเทศนะครับ วันนี้ตลาดจะปิดประมาณ สองทุ่มนะครับทุกคน แล้วเราก็จะเข้าประตู สอง ทางเดิมของเราเลยนะ ตรงนี้เป็นบริเวณหัวโค้งประตู สอง นะครับ วันนี้เนื่องจากว่ามีเหตุไฟไหม้นิดนึงนะครับ บริเวณประมาณโครงการ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะทำให้บางร้านอาจจะบอกว่าอาจจะเงียบๆหายไปนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเก็บของเลยด้วยครับ แต่ว่ายังมีต้นไม้กับบอนหลายตัวมากๆเลยครับ วันนี้ที่น่าสนใจครับ ร้านแรกก็จะมีออมกนกบาติกนะครับ ราคา ห้าร้อย บาทครับ ก็คล้ายๆกับออมกนกลายไทยเลยนะครับ แต่ว่าเป็นกนกบาติกนะครับ แล้วก็
อืมเมนขายไงอ่ะ
มีเสน่ห์จันโกเมนนะครับ ต้นนี้ราคา หนึ่งพัน บาทครับ มีสองต้นให้เลือกนะครับทุกคน มีต้นบอนเพชรเจ็ดสีด้วยนะครับ ราคา สองหมื่นห้าพันบาทอันนี้ต้นประมาณกลางๆนะครับทุกคน
แต่เดี๋ยวนี้หมอลำกำลังจะมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ลายก็ยังออกเหลืองไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีประมาณสี่ก้านนะ
อยู่วงเลยนะวงระเบียบเหรอ
มีบอนกระดาษด่างด้วยนะครับ มีให้เลือกประมาณหลายกระถางนะ ราคา หมื่นเจ็ดพัน เท่ากันหมดเลยนะครับ มีภูฉลุนะครับ มอนสเตอร่าเล็กเชเรียนนะครับ สามพันห้าร้อย บาท ใบขนาดประมาณมือมือกว่าๆนะครับ ฝ่ามือกว่าๆ ก็ใบเยอะเหมือนกันนะ
ยังยังก่อน
แล้วก็มีเสน่ห์จันดำนะทุกคน ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบขนาดหนึ่งฝ่ามือนะ มีประมาณเกือบสิบใบเลยอะ
เนี่ยผมก็ว่าอยู่หนึ่งพัน
เสน่ห์จันทร์ต้นนี้ราคา
หนึ่ง
ห้าร้อยบาทครับพอดีแม่ค้าลืมเอาป้ายเดิมออกนะครับ
หนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่น
ก็แกก็รีบอยู่เพราะว่าแกกำลังคุยๆว่าแกอาจจะต้องกลับไปอยู่วงระเบียบวาทศิลป์นะครับ
โอ้ไม่ใช่ ห้าร้อยถูกแล้ว
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้มาขายต้น เอ่อ ต้นไม้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ยินดีกับแกด้วยครับ ถ้าเปิด ถ้าเริ่มเปิดประเทศแล้วนะ นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ ห้าร้อย บาทครับ ใบเยอะมากเลย เสน่ห์จันทร์นาคครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทครับ ใบขนาดประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์จันทร์เยอะเลยนะครับ ทุกคน มีให้เลือกเยอะเลยนะร้านนี้ก็มีนางไหมนะครับ ราคา เอ่อ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบประมาณสัก สาม ฝ่ามือเลยนะครับทุกคน มีบอนกระดาษดำด่างนะครับ ต้นนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีสามก้านนะทุกคน ใบค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน กอก็แน่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์จันเงินนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นต้นนี้เท่าไหร่นะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจันขาวนะ อันนี้เป็นจันเงินครับ สวยอีกแบบนะ แล้วก็มีฟิโลกล้ามกุ้งด่างนะ ต้นนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดพัน บาทนะครับ มีสองก้านนะครับ ด่างแบบด่างฮาฟด้วยนะ แล้วก็มีใบใหม่ แล้วก็มีอีกหนึ่งหลอดนะครับ กำลังขึ้น มีบอนกระดาษดำด่างนะครับ ราคา เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ต้นเล็กๆเองนะครับ เล็กๆนะครับ มีประมาณสี่ก้านนะทุกคน แล้วก็เสน่ห์จันทร์ขาวครับ ต้นยอดฮิตนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้นนี้ใบกำลังสวยเลยนะบอนสีรวยล้นฟ้าครับ ราคาไม่แรงครับ สามร้อย บาทครับ สีกำลังออกแดงแบบว่า แล้วก็มีกระดูกสีเขียวๆนะครับ สะดือขาวๆครับ สามร้อย บาทครับ กำลังดีฮะ
แบบเออว่ะไอ้ดอกมันขับกับกระถางเลยนะพี่ผม <laughs> อันนี้ไม่ได้แยกขายพร้อมกระถางใช่ไหมร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
ขายค่ะ กระถางด้วยก็สี่ร้อยค่ะ แคะค่ะ แก้วแก้วแคะแก้วอินโดค่ะ แก้วอันนี้ไม่ต้องไปดัดอะไรพวกในค่ะก็คือเขาสวยในตัวหมดแล้วค่ะ
บอนสีมิ่งมหามงคลครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต้นเล็กๆนะทุกคน มีประมาณสี่ก้านนะครับ ใบยังไม่ออกสีเลยนะครับ กำลังสวยครับ
ทีติดน้องเขาลดเลยทีค่ะ
มงอะไรนะพี่มงกุฎเพชรอย่างนี้เหรอ
ใช่มงกุฎเพชรค่ะ
มันจะแดงกว่านี้ไหมเนี่ยเนาะ
แดงแดงสดใบใหญ่ๆกว่านี้
ใช่ไหม
แล้วต้นนี้เขาอิจฉากันนะเขาจะสวยอยู่ต้นเดียว
อืม
ถ้าต้นพี่ถ้ามีสิบต้นนะเขาจะสวยอยู่ต้นเดียว ถ้าพี่ไปแล้วน้องจะมาแทน
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ใช่ คือเลี้ยงไว้สิบต้นอย่างเงี้ย
ใช่ไหมพี่
ใช่
เดี๋ยวคือมันจะเป็นชมพูออกมาเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ใบจะเป็นพื้นสีชมพูเลยค่ะ
อืม
แล้ว
อีกตัวหนึ่งออกสีชมพูเลยนะครับ บอนสีรวยล้นฟ้าครับ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใบสีออกชมพูแดงๆหน่อยนะครับ สะดือก็สะดือกับกระดูกสีขาวๆนะครับ
อันนี้ขายยังไงอ่ะ
อันนี้ต้นใหญ่สุดนี่สองหมื่นห้า อันนี้หมื่นแปด หมื่นสองครับต้นเล็กสุดหมื่นสองครับ
หมื่นแปด
หมื่นสอง
อืม
หมื่นสองหมื่นห้านี่ต้นแม่ มันมีแม่อีกนะ
ห้าพันบาท
ครับผม ผู้ช้างก็เนี่ย
ก็ว่าต้นไหนมันฮิตก็ว่าไป
พอดีของเราเองอ่ะเรา
เท่าไหร่นะสี่หมื่น
ถ้ารับจากคนอื่นอ่ะไม่ใช่ราคานี้อ่ะครับ
นี่มาจากไหนปลาจีนเหรอ
เออประชาชื่นครับ
เท่าไหร่สองพันห้าหรือเลมอน
สองพันห้าครับ
โอ้หลายใบเนาะตัวเนี้ยเนาะ
มีลูกด้วย
อืม
หมายถึงว่าปลูกนานแล้วค่ะ ชาวบ้านเขาปลูกมานานแล้ว
อืมเท่าไหร่นะสามสามพันห้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายขายไงนะ
ต้นนี้อยู่ที่ห้าร้อยค่ะ มีได้สองต้นนะ
อืม อันมีราคาติดไหมพี่
ไม่มีราคา
ขายขายยังไงพี่
ตัวนี้พันหนึ่งครับ
อมพระพายใช่ไหมเนี่ย
ที่มันมีใต้เป็นถุงใต้ใบอ่ะ
กวนอิมอ๋อไม่มีหู
อืมตัวนี้
อันนี้ขายไงพี่
ตัวนี้หกร้อยห้าสิบ
อืมเพื่อนผมก็เพิ่งได้ไปนะ
สองร้อยครับ
กระถางจับได้อยู่แต่แบบใบผมไม่อยากจับ
อ๋อจับจับกระถางดีโอ้จริงๆแล้วมันแข็งแรงนะมันแค่ยืด
ใช่ไหมพี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม ผมก็ไม่เคยแบบว่าไม่เคยเลี้ยงจากอะไรอย่างงี้สักที ไอ้น้ำขึ้นเพียบเลย <laughs> อ๋อมีหินข้างล่างแล้วสแฟกนัมอยู่ใช่ไหม ทรงสวยอ่ะอันนี้อันนี้พี่ขายยังไงเนี่ย
เก้าร้อย
เป็นเป็นชะลูดไปเลยเนาะเป็นทั้งเถาเลยเนาะ ไปดีเนี่ย อันนี้อันนี้พี่ขายยังไงอ่ะ
อันนั้นสองร้อยจ้ะ
กวักพระพรหมต้นนี้ขนาดกำลังดีครับ ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ราคา สองร้อย บาทนะ
ซิกันเนี่ยเหรอพี่ อันนี้ขายขายยังไงราคายังไงพี่
ห้าร้อยขาย
คะน้าเม็กซิกัน เพราะใบมันใหญ่อ่ะ อันนี้อันนี้พี่ขายราคายังไงอ่ะ เป็นพุ่มเลยเนาะ
ต้นนี้ชื่อ Silver Blue นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ เป็นลิ้นมังกรอีกแบบนึงครับสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ
อะไรนะพี่ซินซินเวอร์บูนี่เหรอ
เรามาดูแคคตัสกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเฟเรียนะครับ มีไนเตนแล้วก็คัสคัสเนียนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ขวามือก็จะเป็นจิมโนจานบินนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ขนาดก็เล็กๆนะทุกคนไปวางบนโต๊ะกำลังสวยเลยนะครับ มีมะพร้าวทะเลทรายด้วยนะ ต้นนี้ สี่สิบ บาทนะทุกคน ก็ต้นขนาดกำลังดีครับ จุ๋มจิ๋มดีครับ นี่ฮะ ใบก็สวยๆดีนะ นี่ครับ วางบนโต๊ะผมว่ากำลังสวยนะครับ แล้วใบก็เขียวดีด้วยนะ อีกร้านนึงก็จะมีแมมแบบเป็นก้อนเลยนะครับทุกคน แบบเป็นก้อนแบบมีหลายๆหน่อเลยนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กระถางนี้มีประมาณเกือบๆสิบก้อนเลยนะครับ สวยดีนะ แล้วก็เป็นจิมโนครับ ทั้งเนี้ยทั้งกระถางนะครับ
อืมอันเดียวใช่ไหม
ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ขายแยกนะ
ชุดละร้อยยี่สิบร้อย
อันนี้เป็นแมมอีกแบบหนึ่งปะใช่ไหม
หนึ่งขาเป็นขนนกที่
ขนนกใช่ไหม
ใช่
ผมยังจำไม่หมดอ่ะ
ขนนกเหลืองพวกเนี้ยขนนกเหลือง
เรามาดูต้นไม้ราคาไม่แพงกันบ้างนะ ต้นนี้เป็นต้นก้ามปูด่างนะครับ ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ กระถางก็ขนาดเล็กๆกำลังดีนะครับทุกคน
กี่บาทนะเนี่ย บีโกเนียเหรอ
บีโกเนียต้นนี้ออกสีแดงๆนะครับ แดงเข้มๆนะครับ
ขายขายไงครับเนี่ย
ราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับทุกคน ราคาไม่แพงเลยนะ แล้วดูขนาดแบบพุ่มใหญ่เลยอะ
อันนี้อันนี้ยี่สิบบาทเหมือนกันปะ
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบเหรออันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เดหลีด่างค่ะ
อ๋อเดลีเหรอ
ส่วนต้นนี้พลูปลีกนกนะครับ ราคา ห้าสิบ บาทนะทุกคน แต่ว่าพุ่มก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ห้าสิบบาท
ร้านนี้จะขายแบบต้นไม้ไม่แพงนะ มีมอสด้วยนะครับ กระถางนี้ราคา ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็ริบบิ้นชาลีนะ พุ่มนี้คือค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับ แค่สิบบาท สี่สิบ บาทเองนะครับ เรามาเดินกันต่อครับ ตรงนี้จะมีดินจัมโบ้ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งกระสอบครับ แล้วร้านนี้ก็จะขายแบบหลุมที่ใส่กระถางเลยนะ ขนาด สี่ นิ้ว ห้าสิบ บาทนะ เราก็จะมีหลุมหลายๆแบบนะครับ มีหลุมเหลี่ยมนะครับ หลุมกลมนะครับ ห้าสิบ บาท แล้วก็ถาดไดโซะ สี่สิบ บาทนะ ใกล้ๆกันจะมีร้านขายฟิโลเยอะเลยนะ เป็นฟิโล White Princess นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต้นขนาดประมาณแบบหนึ่งฝ่ามือนะ แล้วก็มี Pink Princess นะครับ กระถางนี้ หกร้อย บาทนะครับ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ กำลังดีครับ ต้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มีฟิโล Cherry Red นะครับ ราคา สองร้อย บาท ขนาดใบก็ประมาณหนึ่ง ความยาว หนึ่ง นิ้วมือนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ฟิโลมะละกอเลื้อยด่างนะครับ สองหมื่น บาทครับ ตัวนี้ก็คือจะมีแบบด่าง half ด้วยนะ แล้วก็มีด่างออกแบบเขียวอ่อนๆอะไรเงี้ย ใบใหญ่เหมือนกันนะทุกคน ใหญ่ประมาณ สองสาม ฝ่ามือเลยนะต้นเนี้ย มีบอนหูช้างด่างเหลืองด้วยครับ ราคา สองหมื่น จนถึง สองหมื่นแปดพัน นะครับ ต้นก็ขนาดแบบเกือบเกือบครึ่งฝ่ามือเลยนะ ใบนิดๆนะครับ ใบเล็กๆนะครับ มีหลายกระถางให้เลือกอยู่นะครับ แล้วก็มีบอนหูช้างด่างเหลืองต้นใหญ่หน่อยนะครับ ราคา เจ็ดหมื่น บาท ใบก็ใหญ่อย่างที่เห็นเลยนะครับ ใหญ่กำลังแบบประมาณ สามสี่ ฝ่ามือนะครับ ใหญ่พอสมควรกอก็กอก็แน่นสวยดีนะ แล้วก็มีซิงโกเนียมพิงค์สเปซอาราชันไม่แน่ใจผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ราคา สองหมื่น บาทนะครับ เป็นพิงค์สเปซนะครับ สวยดีเหมือนกันนะ แบบว่าชมพูนิดๆนะครับ กระจายด่างชมพูนิดๆนะครับ แล้วก็มีฟิลีเออ <laughs> ฟิโลโกลเด้นดราก้อนด่างนะครับ ราคา แปดหมื่น บาทนะครับ แบบมีใบเขียวด้วย แล้วก็มีใบที่ออกด่างด้วยนะ แบบด่างนิดๆนะครับ ไม่ได้ด่างเยอะนะทุกคน
ใบอ่อนมันจะเป็นอารมณ์จุดๆแบบนี้เหมือนกันเนาะ
มีประมาณห้าหกก้านต่อต้นนะครับ เนี่ยครับ คนขายก็จะให้ดูเอาใบนี้มีด่างนิดนึง อีกใบหนึ่งก็ด่างอีกนิดนึงนะครับ ราคา แปดหมื่น บาทนะ แล้วก็มีฟิโลพินนาคด่างนะครับ ร้านนี้น่าจะแพงที่สุดของร้านนี้แล้วนะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ทินน่าเอาผมไม่รู้จักเลยพี่
ใบคือนาคก็คือนาคจริงๆครับหนึ่งใบนะ
ชื่ออะไรนะพี่ทินน่าอย่างนี้เหรอครับ
แบบเป็นนาคเลยนะครับ สวยนะ เป็นบอกออกสีแบบนาคๆอะครับ
ทินน่า
ออกสีเหลืองๆแบบเหลืองเจือน้ำตาลอะไรเงี้ยครับ เหมือนสีนาคจริงๆ แล้วก็ใบอื่นก็มีด่างทุกใบเลยนะครับ
ทินน่าตัวน้อยโอ้แต่ว่ามันด่างเยอะนะพี่อันเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นฟิโลพินด่างนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ เป็นต้นเล็กหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าด่างก็คือด่างทุกใบเลยครับ ตัวใบนี้ด่างเหลืองมากๆเลย ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ ฟิโลไตพาทิทัมนะครับ หนึ่งพัน บาท ไม่เคย ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ มันไปแบบมาสาม สามแฉก ใบสามแฉกออกมานะครับ กลมๆ แล้วก็อีกร้านหนึ่งจะมีกล้วยแดงอินโดนะครับ ราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ ต้นนี้ก็ อืม ราคาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใบก็ขนาดประมาณ สองฝ่ามือนะ ความยาวนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด้วยนะ
หกหมื่นบาทใช่ไหมพี่
ราคา หกหมื่น บาท ต้นนี้ถือว่าต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ หกหมื่น บาทครับ เราเดินจนมาถึงร้านขายดอกไม้ด้านหน้าประตูสามเลยนะครับทุกคน วันนี้คนอาจจะไม่เยอะหน่อยอย่างที่บอกครับว่าวันนี้มีไฟไหม้บางร้านก็อาจจะรีบเก็บหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเข้าประตูสามนะ จะมีต้นนี้คือดิฟเฟนบาเกียนะ ผม ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ก็เลยมัวแต่ดูแล้วก็ถามชื่อนะครับ เลยไม่ได้ถามราคามา
มันชื่อเลยนะดิฟอะไรวะ
มันมันสวยอีกแบบนึงครับ เหมือนกับเอาพู่กันไปแต้มๆสีน้ำไว้นะครับ
ที่ดามให้กองนี้ราคายังไงครับเนี่ย
ต้นนี้ป้ายเขียนว่าบอนสีบับเบิ้ลห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมคิดว่าบับเบิ้ลน่าจะสีแบบสดแดงสดกว่านี้นะครับ ใครคิดว่าใช่ไม่ใช่ยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ข้างๆกันจะมีชวนชมด่างนะครับ หนึ่งร้อยบาท ต้นเล็กๆนะครับ สวยดีนะ คู่กันกับลีลาวดีด่างนะทุกคน มีขนาด สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ หลายสีหลายหลายลายนะ มาเลือกกันได้เลยนะครับทุกคน ตรงประตูสามก็จะมีร้านขายกระถางด้วยนะครับทุกคนกระถางพลาสติกเล็กๆนะ ราคาสี่บาทเนี่ยนะครับคนน่าจะประมาณนิ้วครึ่งเลยเกือบสองนิ้วเลยเหมือนกันนะ มีแบบเหลี่ยมๆนะครับหลายสีเลยแล้วก็มีใหญ่มาอีกนิดนึงราคาห้าบาทนะครับอันนี้น่าจะผมว่าน่าจะประมาณสองนิ้วนะครับมีหลายสีนะครับสวยดีนะครับ เดินมาอีกหน่อยเราก็จะเจอพลูใบเงินนะครับราคาห้าสิบบาทนะครับใบก็ประมาณเกือบๆหนึ่งฝ่ามือเลยนะครับต้นหนึ่งมีหลายใบอยู่นะ แล้วก็มีโปรงญี่ปุ่นด้วยนะครับต้นละสามร้อยบาทต้นใหญ่จริงๆนะสูงประมาณเกือบอกผมเลยนะครับ สามร้อยบาทครับแล้วก็เวิร์กนี้ก็จะมีบอนสีนะครับบอนสีชายชนต้นนี้สวยนะมีหลายใบแต่ว่าคนขายกำลังยุ่งอยู่นะครับก็เลยก็เลยไม่ได้ถามราคานะครับสีสวยพอสมควรเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีเหมือนกันผมเหมือนคล้ายๆกับไม่แน่ใจใช่รวยรวยล้นฟ้าหรือเปล่านะครับสวยแบบสีแดงสดมากๆเลยอีกร้านนึงจะเป็นฟิโลเยอะเลยครับฟิโลด่างนะครับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สีสีแบบว่าแบบมี half ครึ่งเกือบใบหนึ่งนะครับเกือบครึ่งนะครับแล้วก็มีฟิโลไวท์วิสานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต้นนี้แบบใบขนาดสาม สามข้อนิ้วนะครับมีประมาณ สี่ห้า ใบนะครับแล้วก็มีคล้าโมเสก สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับสีเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็ลายคล้ายๆโมเสกเลยนะครับสีเขียวเส้นสีเขียวๆนะ สีสดมากๆเลยต้นเนี้ย แล้วก็ฟิโล Pink Princess นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทครับกอนี้กอใหญ่จริงๆครับแล้วก็ต้นนี้มีแบบรากแน่นแล้วก็ใบใบใบไหลเยอะมากๆเลยต้นนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับราคาห้าร้อยแปดสิบ บาทได้เห็นว่าสวยดีอะเขียวแบบคือเขียวเข้มแล้วก็กระดูกแบบเส้นสีแบบชมพูเข้มๆเหมือนกันนะ มีโชคเก้าชั้นนะครับสามร้อยห้า สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับกอใหญ่มากๆเลยแล้วใบคือใบยาวมากทุกคนดูดิเทียบกับมือผมนะคือแบบประมาณ สองสาม ศอกได้เลยอะเกือบแบบเกือบสามศอกเลยนะครับความยาวของใบคือใบใบยาวมากๆเลยนะ มีอะโลเคเซียม้าลายนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทม้าลายตัวนี้มีประมาณ สามสี่ ก้านนะทุกคนแต่ว่าใบก็อาจจะไม่ใหญ่มากประมาณเกือบๆหนึ่งฝ่ามือนะครับมีประมาณสี่ใบนะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทครับอีกร้านนึงจะมีมอสนะครับถาดละสามสิบห้าบาทเขาขายสาม
อันนี้ก็สามห้าเท่าเดิมเหรอพี่สามห้าหรือสี่สิบ
สามถาดร้อยนะครับมีมอสแบบขนาดกลมๆแบบนี้นะครับเอาไปใส่จัดจัดสวนในขวดได้แล้วก็มอสแบบขนยาวนิดหน่อยนะครับมีหลายๆแบบให้เลือกเลยนะครับร้านนี้มีมอสเยอะเลยครับ
เท่าเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเหรอ เนาะประมาณสักสี่นิ้วอะ
จากนี้น่าจะมีแต่ต้นแพงๆหลายต้นแหละครับเริ่มที่บอนสีชายชนนะครับต้นนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วก็จริงๆสีสันแล้วก็จำนวนใบสวยมากๆเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นบอนสีรัชดานะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทผมยังไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะครับตัวนี้
ต้นนี้เป็นบอลเหรอพี่
อันไหนฮะ
อันเนี้ย
อันนี้เป็นก็เป็นบอนสีเหมือนกัน
ราคาราคายังไงพี่
อันนี้สามหมื่นห้าครับผม
อันนี้มันมีชื่อไหมพี่
อันนี้ชื่อรัชดา ตัวไหนครับ
ต้นเนี้ยครับพี่
ตัวนี้หกหมื่นห้าฮะ
มันคือบอนไอ้ที่แตกลูกมันตะกี้ใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อีกชื่อหนึ่งครับตัวนี้ชื่อมงคลปฐม
มงคลปฐมเหรอพี่
ใช่ครับผม
เท่าเท่าเท่าไหร่นะพี่
ฮะ
เท่าไหร่นะครับ
หกหมื่น
ต้นนี้บอนสีลูกไม้ใหม่นะครับราคา หนึ่งแสน บาทเลยนะครับตัวนี้เป็นต้นที่เขาเคยเอามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็อาทิตย์นี้ก็ยังเอามาโชว์อยู่นะครับ
อยู่สลักคำ
บุษราคำแสนสาม
เสน่ห์จันทร์บุษราคำต้นนี้แสนสามเป็นต้นใหม่นะครับของอาทิตย์ที่แล้วนี่คือจะราคาแรงกว่านี้ครับแต่ต้นนี้นี่คือสวยเหมือนกันนะครับแล้วใบใบเยอะมากกอก็แน่นเหมือนกันนะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีบอนหน้ากากฟาโรห์นะครับบอนที่ฮิตๆเหมือนกันนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
นี่ราคายังไงพี่
อันนี้หมื่นห้าครับ
ศิลาเพชรนี่เหรอพี่
ใช่ครับ
ช่วงนี้มีแต่ชื่อเพชรเพชรเนาะ
ใช่ครับชื่อเพชรเพชรเยอะเลยครับจำแทบไม่หมดเลยนะแล้วก็มีแคคตัสราคาแรงๆด้วยนะครับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ทรงสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้มีแปดภูนะครับแล้วก็สีก็กระจายด่างแบบทั่วๆกันสวยมากๆเลยนะแคคตัสอีกตัวหนึ่งก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับทุกคนตัวนี้คือออกแบบผสมสีชมพูกับสีเหลืองๆส้มๆด้วยนะครับภูสวยมากๆแล้วก็มีหน่อด้วยนะมีหน่อหลายอันเลยครับตอนนี้ผมยังแยกความสวยยังยังยังไม่เก่งนะครับในเรื่องแคคตัสนะครับ ต้น Super Red นะครับสีแดงสวยมากๆเลยนะครับราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับขอบจะเขียวนิดๆนะครับแต่สีจะออกเป็นสีชมพูแบบ shocking pink มากๆเลยนะครับเจ้าของร้านบอกว่ากำลังมานะครับต้นนี้ แล้วก็อีกร้านถัดกันจะเป็นขายสับปะรดรากอากาศนะครับมีหลายราคาเลยนะถูกสุดก็สิบ บาทนะครับดูดิสิบ บาทก็คือใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนเขาก็จะมีแบบขายชั้นอะไรแบบพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีสับปะรดสีนะครับมีหลายราคานะอันนี้จะเป็นสี่สิบ บาทนะครับทุกคนสีเขียวแล้วก็ออกมีลายด่างๆนิดหน่อยนะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นราคาแปดสิบ บาทนะมีมีหลายสีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ร้านถัดไปจะเป็นกระถางเซรามิกนะทุกคนน่าจะขนาดประมาณสักสี่นิ้วนะ สี่ห้า นิ้วประมาณนี้ครับราคาสองร้อยหกสิบ บาทพร้อมถาดรองเลยนะครับอันนี้มีตัวอย่างเอามาวางตั้งให้ด้วยแล้วก็เล็กลงมาหน่อยนะครับน่าจะประมาณสัก สองสาม นิ้วอะสองนิ้วประมาณนะครับแปดสิบห้าบาทนะครับเนี่ยมีสีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยสีน้ำเงินขอบขาวก็สวยนะครับมีเจาะรูด้วยนะครับ แล้วก็ถาดใหญ่มาอีกหน่อยน่าจะประมาณสักหก แปดนิ้วหกนิ้วแปดนิ้วประมาณนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทครับแต่เขาแบบทำลายข้างนอกค่อนข้างสวยนะแล้วมีสีให้เลือกเยอะมากๆเลยดูดิสีขาวสีแบบสีดำสีฟ้าอะไรเงี้ยครับ นี่ครับตอนนี้เราเดินมาจนถึงประตูทางเข้าทางออกของ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรแล้วนะทุกคนเราเดินมาจนดึกเลยนะวันนี้ครับวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่แบบประมาณโครงการสิบเอ็ดน่าจะมีร้านมามากกว่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าของร้านทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากันอย่างแบบต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้กดนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหลังจากเปิดประเทศแล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ